มาถึงเรื่องอิสราเอลนี่ เขาบอกว่าให้ท่านเนี่ยอย่าเพิ่งประณาม แล้วไอ้ที่โพสต์ไปเอาลงได้แล้วลบอย่าอาย จะไปอายทำไมล่ะ ดังนั้นท่านจะเอาคนไทยกลับมาอย่างปลอดภัยท่านต้องทำตัวเป็นกลางเรียกร้องสันติภาพโดยที่ไม่ประณามฝ่ายใดตอนนี้หลายประเทศทั่วโลกเขายังไม่ประณามเลยมีเราเสลออยู่ประเทศเดียวเนี่ยท่านรู้หรือเปล่าเนี่ย
เรียกว่าต้องอัปเดตกันนาทีต่อนาทีเลยทีเดียวสำหรับสงครามในอิสราเอลที่ตอนนี้คนไทยถูกจับไปเป็นตัวประกันและมีผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมากขณะเดียวกันค่ะฝากฝั่งของประชาชนคนไทยหลายคนก็ยังคงเป็นกังวลกับโพสต์ของนายกเศรษฐานะคะที่มีการประณามปาเลสไตน์งานนี้ดอกเตอร์มัลลิกาเลยจัดหนักจัดเต็มให้จะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ กลายเป็นประเด็นที่ทั่วโลกจับตามองจากเหตุการณ์ปาเลสไตน์เปิดปฏิบัติการถล่มอิสราเอลทำให้แรงงานไทยในอิสราเอลได้รับบาดเจ็บและถูกจับตัวต่อมานายเศรษฐา ทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังโพสต์ผ่านแพลตฟอร์ม X ประณามการโจมตีอิสราเอลว่าเป็นการโจมตีที่ไร้มนุษยธรรมที่ทำให้ผู้บริสุทธิ์ต้องสูญเสียชีวิตและบาดเจ็บทำให้ประชาชนจำนวนมากเป็นห่วงถึงท่าทีที่แสดงออกมาเนื่องจากตอนนี้มีคนไทยในอิสราเอลโดนจับไปเป็นตัวประกันและหลายคนยังอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ปลอดภัย ขณะที่ดอกเตอร์มัลลิกาบุญมีตระกูลมหาสุขออกมาอัดคลิปแนะนายเศรษฐาเนื่องจากไม่สบายใจเช่นกันกับโพสต์ดังกล่าวโดยบอกว่าท่านอย่าเพิ่งประณามยังช่วยชีวิตประชาชนคนไทยในอิสราเอลไม่ได้เลยสักคนท่านต้องรักษาชีวิตคนไทยแม้จะเป็นแรงงานก็ตามการที่ท่านจะนำคนไทยกลับมาอย่างปลอดภัยได้ต้องทำตัวเป็นกลางเรียกร้องสันติภาพโดยที่ไม่ประณามฝ่ายใดแนะนำให้ลบโพสต์ดังกล่าวได้แล้วไม่ต้องอายเพราะท่านเพิ่งเป็นนายกรัฐมนตรีใครๆก็ต้องเข้าใจและถ้าหากใครมาว่าท่านเรื่องลบโพสต์มัลลิกาจะออกหน้าด่าแทนให้
มาถึงเรื่องอิสราเอลนี่ เขาบอกว่าให้ท่านเนี่ยอย่าเพิ่งประณาม ท่านยังช่วยประชาชนคนไทยกลับมาไม่ได้สักชีวิตเลยตายไปตั้งสิบสองชีวิตแล้วถูกจับเป็นตัวประกันอีกสิบเอ็ด แล้วไม่รู้จะตายอีกกี่คนท่านต้องรักษาชีวิตคนไทยแม้เขาจะเป็นแรงงานก็ตามแม้พ่อแม่เขาจะเป็นชาวไร่ชาวนายากจนก็ตามเพราะฉะนั้นท่านก็จะต้องไปเอาคนไทยกลับมาดังนั้นท่านจะเอาคนไทยกลับมาอย่างปลอดภัยท่านต้องทำตัวเป็นกลางเรียกร้องสันติภาพโดยที่ไม่ประณามฝ่ายใดตอนนี้หลายประเทศทั่วโลกเขายังไม่ประณามเลยมีเราเสลออยู่ประเทศเดียวเนี่ยท่านรู้หรือเปล่าเนี่ย แล้วไอ้ที่โพสต์ไปเอาลงได้แล้วลบอย่าอาย จะไปอายทำไมล่ะ เราเราไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีมาทั้งชาติเราเพิ่งจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีใครๆเขา ก็เข้าใจ เราเพิ่งจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้ยี่สิบสามสิบวันใครๆเขาก็เข้าใจ อย่าไปอาย ไม่ต้องไปอาย แล้วถ้าเกิดใครด่าท่านแล้วท่านเอาลงทำไมเอาโพสต์นั้นลงทำไมถ้าใครด่าท่านฉันจะไฟให้เลยท่านจะด่ามันคืนให้ท่านเลยท่านอยู่เฉยๆเลยเดี๋ยวฉันจะด่าให้มันไม่สมควรประณามไง
โดยดอกเตอร์มัลลิกายังบอกอีกว่าถ้าหากท่านจะทำตัวให้เป็นผู้นำที่ดี ฟังเสียงประชาชน คนเขามีประสบการณ์ผ่านนายกรัฐมนตรีมาตั้งกี่คนแล้ว เขาก็คิดเหมือนดอกเตอร์มัลลิกาทั้งนั้น ย้ำว่าอย่าเพิ่งประณามเข้าข้างอังกฤษอเมริกาหรืออิสราเอล
เราต้องให้แรงงานของเรากลับมาอย่างปลอดภัยทั้งหมด สามหมื่น คนซะก่อน แล้วที่สำคัญที่สุดลูกเขาผัวใครมันก็ไม่รู้ที่ไปถูกจับอยู่นั่นน่ะเป็นตัวประกันอยู่สิบเอ็ดคนน่ะคุณจะให้เขาตายหรือไงอ่ะมันเสี่ยงอ่ะคุณไปประณามพวกกลุ่ม Hamas และกลุ่ม Hamas เนี่ยเขายังไงก็ไม่รู้อ่ะกี่หลืบกี่ขดก็ไม่รู้เขามีกุศโลบายอะไรกันก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นท่านก็เอาลงสิลบโพสต์นั้นไปก่อน แล้วค่อยโพสต์ใหม่ มันจะไปอายทำไมเล่าไม่ต้องอาย ไม่มีใครด่าว่าท่านเสลอหรอกเพียงแต่ว่าถ้าเกิดท่านจะทำตัวให้เป็นผู้นำที่ดีฟังเสียงประชาชนคนเขามีประสบการณ์ทั้งการเป็นนายกรัฐมนตรีมาไม่รู้กี่คนต่อกี่คนแล้วเขาก็คิดเหมือนดิฉันทั้งนั้นแหละบอกว่าอย่าเพิ่งประณาม อย่าเพิ่งเข้าข้างอังกฤษอย่าเพิ่งเข้าข้างยุโรปอย่าเพิ่งเข้าข้างอเมริกาอย่าเพิ่งเข้าข้างอิสราเอลโดยการไปประณามกลุ่ม Hamas เพราะว่าเขาไฟกันอยู่ไม่รู้ใครชนะ โอ้ no ใช่ไหม อันนี้ก็ต้องขอบอกก่อน ทีนี้ถ้าเกิดท่านไม่ฟังเนี่ยแล้วทีนี้จะยังไงล่ะจะโกรธดิฉันก็โกรธเลยนะ จะโกรธดิฉันก็โกรธเลยทำไมมัลลิกาถึงแรงกับผมอย่างนี้วะเออจะไปบ่นใส่พวกคนข้างๆนะคนนั้นคนนี้นะเออจะโกรธก็โกรธเลยนะแต่ฉันบอกก่อนท่านไม่ใช่เหรอที่เคยบอกไว้ท่านบอกอีฉันไว้ บอกอีฉันเหรอไม่บอกคนทั้งประเทศไว้ บอกว่าอะไรบอกว่าเสียงที่ไม่อยากได้ยินจะเป็นเสียงที่สมควรฟังที่สุดท่านเป็นคนพูดเอง ท่านเป็นคนพูดเองนี่ เออเมื่อท่านเป็นคนพูดเองเนี่ย นะ อืม มีคนบอกว่าท่านเขารู้จักแม่ไหมเขารู้จักกูตั้งแต่สมัยนายกชื่อยิ่งลักษณ์แล้วล่ะมึงไม่ต้องมาไฟกูเลยอืมเขารู้จักกูตั้งแต่นายกชื่อยิ่งลักษณ์อ่ะจบไหมให้กูพูดต่อหรือเปล่ามึงจะให้กูพูดต่อไหมกูไม่ต้องควรจะพูดต่อใช่ไหมกูไม่ต้องพูดต่อเออ โอเคนะจบไปนะ
สำหรับสถานการณ์สงครามในอิสราเอลตอนนี้ก็ยังคงต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่งขณะนี้รัฐบาลไทยก็จะนำคนไทยส่วนหนึ่งกลับเข้าประเทศไทยแล้วนะคะ ในขณะที่ก็ยังมีแรงงานไทยอีกจำนวนหนึ่งนะคะ ถูกจับไปเป็นตัวประกัน และแรงงานไทยอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ที่ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือจากทางรัฐบาล ก็ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดต่อไปเลยค่ะ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรแน่นอน แต่ที่แน่ๆ ตอนนี้ประชาชนคนไทยเขาเป็นกังวลกับโพสต์ของนายกเศรษฐาค่ะ